ตามไหม ไม่ตามครับ น่าจะตัวประมาณ โอ้โหตามมาเลย ใหญ่นะ กัดแล้วครับ ฟัดเลยนะ เนี่ยพวกอยู่แถวนี้ครับ จะมี ป๊อกชะโดอยู่เยอะอยู่ ปลาอะไร สีตีธรรมดาเป็น กัดแล้วครับ กัดแล้วกัดแล้ว ดึงแล้วดึงแล้ว ผมเซตเบรกนะ เซตเบรกนะ เรียบร้อยครับมันกัดแล้วมันไม่ผมจะพูดยังไงดี มันกัดแล้วมันไม่อันนี้ครับ ไหนดูดิ ไม่เปิดครับ น่าจะกัดแค่หาง น่าอยู่แถวๆนี้ครับ อยู่ในป่านี่แหละ มันจะมีน้ำมาจากไหนสปริงเกอร์เหรอ อ๋อ อยู่ใกล้ไอ้นี่ ให้กัดนะครับเพื่อนๆ ไม่พอได้มันเลยกัดครั้งแรกครับ วันนี้ของวันนี้ 10:30 ตามไหม ไม่ตามครับน่าจะตัวประมาณ โอ้โหตามมาเลย ใหญ่นะ ผมว่าคิดว่ามันน่าจะเหนื่อยแล้ว เมื่อกี้ถ้าผมช้านิดนึงน่าจะได้อยู่ กัดแล้วครับ มาไหม กัดแล้วครับ คืนด้วย กำลังเขมือบเข้าไปครับ ลาก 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 ไปอยู่ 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 โอ้โห ยาวเลยครับ ยาวเลย คายไหม มันจะลากเข้ามาใกล้ <laughs> มันคายครับเพื่อนๆ ในรอยกัด ไม่มีรอยกัดนะ โอ้โห กัดแล้วครับ ฟาดเลยนะ ใหญ่อยู่ โอ้โห ใหญ่ครับ ใหญ่ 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 ใหญ่ครับเพื่อนๆ โอ้โห ก็ประมาณขีดหนึ่งได้ โอเค ได้คลิปให้เพื่อนดูแล้ว โอเคครับ ก็นี่ครับ แวะเอาจนได้ เดี๋ยวไปโชว์คุณผู้หญิงก่อน โอเคครับ หมายนี้ได้หนึ่งตัว
แล้วเจ้ามันย้อนแสงวะ
ย้อนแสงในแสงอยู่นี่ นี่เราจะเอาไปปล่อยนะครับ เฮ้ย เข้าลูกตาเลย แอร์ไลน์ครั้งแรกครับ โอ้โห ซอด ทะลุเลยนะเนี่ย มันดิ้นแรง โอเค ประมาณนี้เลยครับ เธอ ขับรถให้นะ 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 ไปนาเลยนะ หันมา โอเคครับวันนี้นะครับกับ เหยื่อตกปลาครับ เป็นเหยื่อของเด็กตกปลาของแอร์ไลน์ครับ น้ำหนัก9 กรัมก็ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ เกือบประมาณ2 ขีดได้ครับตัวนี้ผมว่าจะปล่อยครับ ไป เดี๋ยวเราไปปล่อยด้านล่างไม่ปล่อยแล้วด้านบน ตัดก่อน ก็นี่ครับ เดี๋ยวผมปล่อยลงแหล่งน้ำเลยนะ เพราะว่าปล่อยบนด้านบนนี่นึกว่ามันจะตายครับแต่ตัวนี้มันน่าจะมีอาหารการกินเยอะกว่า ครับผม สระนี้เป็นตัวแรกครับโอเค ฟันคมมาก ไปรุ่น ประมาณ2 ขีดนะครับตัวนี้สวยมาก ไป
แต่มันจะไปปะ
ไป
เอา ไปไปไป
โอเคตัด โอเคครับ